สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเองนะครับตั้มคนติดดินครับ วันนี้ก็มานำเสนอตู้มอนิเตอร์ตัว 12 กับ 15 ตัวนี้เลยนะครับ เราจะมาลองเปรียบเทียบเสียงกันว่าเสียงเป็นยังไงครับ 12 ก็น่ารักครับ 15 ก็โอ้โหสวยมากครับ สวยแบบนี้เลยนะครับ ผมจะให้ฟังเสียง 12 กับ 15 และเปรียบเทียบเลยนะครับ รับพวกกลองไฟฟ้าอะไรอย่างนี้ก็รับได้หมดครับ snare เสียงอะไรมาชัดหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียง 12 นะครับ ไปฟังเลย เป็นไงกันบ้างครับ เสียง 12 ผมให้ฟังไปแล้วนะครับ เสียงเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวผมจะให้ไปฟัง 15 ต่อเลยนะครับ เสียงเป็นยังไงกันบ้างครับ ผมก็ให้ฟังไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้า 12 นิ้ว หรือว่าเจ้า 15 นิ้วตัวนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ เสียงกระเดื่อง snare อะไรมาครบหมดเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ตัวนี้รองรับกลองไฟฟ้านะครับ ที่พี่ๆถามเข้ามาว่ารองรับกลองไฟฟ้าได้ไหม ตัวนี้รองรับได้นะครับ เสียงอะไรมาชัดหมดครับ ไม่ต้องกลัวว่าเสียงอะไรมันมาไม่ชัดนะครับ รายละเอียดจบเลยครับ ตัวนี้สวยๆเลยครับ ดอกที่เราใช้ก็จะเป็นดอก coaxial นะครับ ตัวนี้เลยที่มีแหลมอยู่ในตัวดอกเลยนะครับ ปากก็จะเป็นแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะครับ คงอยากจะรู้ราคากันแล้วใช่ไหมครับว่าราคาใบละเท่าไหร่นะครับ ตัว 12 ใบละ 5,000 บาทนะครับ ตัว 15 ใบละ 9,500 บาทนะครับ ต่างกันแค่ 500 บาท แต่ว่าเสียงนี่กินกันไม่ลงเลยนะครับ เสียงแบบว่าดีมากครับ เหมาะกับงานแบบว่าคนที่แบบว่าเอาไปแบบเป็นมอนิเตอร์เสียงกลองเสียงอะไรประมาณนี้ก็ได้หมดนะครับ รับได้หมดครับ กระเดื่องอะไรมานี่มาครบหมดครับ จบในคลิปนี้นะครับ ไว้คลิปหน้าผมจะพามาพี่ๆน้องๆมาดูอีกนะครับ คลิปนี้ก็คงต้องจบกันเพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ บาย